สวัสดีครับผม มื้อนี้พามาเบิ่ง พ้อกันแล้วครับ มื้อนี้ช่องสมบัติชาแนลครับผม พามาเบิ่งตากข้าวครับ โอ้โห ตากข้าวครับ โอ้ ข้าวแต่สีเขียวๆ นะครับ โอ้โห ขยันแท้เนาะ เช้าเนาะ ตากมื้อเดียวแห้งแล้ว ตากมื้อเดียวสิแห้งแล้วครับผม มาเบิ่งวิถีชีวิตเกษตรกรครับ ฝนพายุเซาเข้าแล้วก็ตากข้าวตากน้ำนะ โอ้ บักหลายเลยวัน แตกเซี่ยวๆ เพิ่น บ้านพากันเฮ็ดหยัง เพิ่นตากข้าวตัวนี้ โอ้ เบิ่ง เบิ่งแล้วสิเป็นข้าวเจ้าครับ โอ้ ข้าวเหนียวครับ เหนียว ตากมื้อเดียวก็สิแห้งแล้วตัวนี้ แดดแฮง แดดแฮงๆ เลย ตากมื้อเดียวก็แห้งนะครับ นี่ สุดลูกหูลูกตาเลยครับ จากเดินนี่ไปนี่ครับ ถือว่าได้การอยู่ครับ เบิ่งข้าวเพิ่น ข้าวเกี่ยวมาวันนี่ครับ เกี่ยวมาวันนี่ครับ กำลังเอาลงตาก ข้าวเกี่ยวมาเมื่อวานนี้นะ พุ่นเจ้าของเพิ่นนั่งเฝ้าข้าวอยู่พุ่น ย้านนกกิน ย้านนกกินข้าว แล้วเพิ่นก็จักหน่อยเพิ่นก็สิออกมาตากมากวาดแซวนะครับ พื้นที่ กวาดแซวๆ ลงกับกองเก่งเพ่งครับ ก็ถือว่าสุดยอดของเพิ่นอยู่ครับ โอ้ กองนี่คือกองใหญ่แท้นี่ กองนี่กองใหญ่ๆ ครับ เห็นบ่ กองใหญ่ กองใหญ่ๆ มาแล้ว เสี่ยใหญ่ใจสปอร์ตครับ เสี่ยกบ เสี่ยกบครับ มาแล้วครับ เถ้าแก่ใหญ่ ผู้เพิ่นเข้าหลายมาแล้วพุ่น เอาของเจ้าตากไป นี่บ่
แม่นนี่ของอัน
เออแม่นก็แม่นเลยเบิ่งดูนี่ <laughs> บ่เอาเด้อเนาะ
ใหญ่เบิดนี่ ใหญ่เบิดเลย ก็มีไปต่างหากมัน ก็มีไปอมค่าที่ต่างหาก
มาครับ เฒ่าแก่ใหญ่ครับ ปีใดก็เพิ่นก็ตากแต่ข้าวนี่แหละ โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ เห็นบ่ครับ เดี๋ยวผมพาย่างอ้อมไปเบิ่งทางพุ้นครับ โอ้ ลานกีฬา ลานกีฬาเป็นลานตากข้าวคือเก่าครับ ทุกปีครับ ปีใดปีนั้นครับ ข้าวก็เหลืองแหน่บ่เหลืองแหน่ ก็ว่ากันไปครับ เกี่ยวข้าว ข้าวบ่แก่ก็ต้องเกี่ยว เพราะว่ารถเกี่ยวมาหามาฮอดแล้ว มันเป็น เขาเอิ้นหยังก่อ บ่ได้คิดนำ คิดนำรถเกี่ยว ฟ้าวนำรถเกี่ยว บ่ได้ฟ้าวนำข้าว ฟ้าวนำรถเกี่ยวครับ บ่ เนาะ ถือว่าได้การครับ ได้การ วิถีชีวิตเกษตรกร นะครับ พี่น้อง เกิดเป็นคนต้องสู้นะครับเนาะ นะครับ สุดลูกหูลูกตาครับ ครับพี่น้อง แจ่มเลยครับ วิถีชีวิตเกษตรกร ส่วนมากจะเป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนะครับ บ่ค่อยมีข้าวเจ้าเนาะ ทางนี้บ่ค่อยเฮ็ดข้าวเจ้าปานใด ข้าวเหนียว เป็นข้าวเหนียว แล้วก็ โอ้โห แจ่มๆ เลยนะครับ สุดยอดครับ แดดมาอีกจักสองมื้อก็แบบนี้ก็ โอ้ คราวเดียวก็แห้งแล้วครับ อีกสองมื้อก็แห้ง จากที่ฝนตกเนาะ พายุเข้า พายุเข้าก็ตากบ่ได้ เกี่ยวข้าวมาแล้วก็มาตาก ตากมันบ่ได้ ถ้านั่นอยู่ บัดนี้ก็พอดีพายุออกก็เริ่มตากได้แล้วครับ โอ้ ผ้าใหม่บ่นี่ แถวนี้ ซื้อผ้าแยงใหม่บ่นี่ บ่มาธรรมดาดิสมัยก่อนใส่คนเจียวนะครับเนาะ ใส่คนเจียวขึ้นล้าน ขึ้นเฮ็ดล้อมแล้วก็ตีเอา เพิ่นพี่โอนน้องมาตีลง อัน แขกตีเขา มาปีนี้ก็ มาหลังๆมาก็ใส่ วิวัฒนาการใส่รถเกี่ยวเกี่ยวเขา สุดยอดเลยครับ โอ้โห พามาเบิ่ง วิถีชีวิตเกษตรกรครับผม คนทำนา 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 ชาวไร่ชาวนาก็ต้องแบบนี้นะครับ ก็ถือว่า พุ่นนะครับโอ้ยไปไกลๆพุ่น แต่ว่า ไกลๆเติบ ได้ดีอยู่ ปีกายนี่เพิ่นตากใส่ฉีใส่อันนั้นเลยดิใส่ปูนเนาะ ปีนี้เพิ่น ซื้อผ้ามาแล้ว ซื้อผ้าแยงไหมบ่
ยืมแล้ว
โอ้ยโอ้ยยืมผู้ใดล่ะเขาเจ้าสิบ่ตายบ่ <laughs> บ่ได้เกี่ยวกันล่ะติ
เออ ไปบอกกัน
ไปบอกเก่าท่านเกี่ยวติ
เออเอามาหีบให้ยืมต่อเลย
เออ
หีบแย่งแย่งให้แน่ก็ยืมต่อเลย
มาตรฐาน แห้งไว้อยู่ดอกเนาะ เพราะว่า
ว่าสิเฮ็ดบางๆที
เออเข้าเดียวสอง
ให้มันนั่น
สามมือก็แห้งแล้ว
เออบ่เกิน เราของใหญ่ออก
นะครับวิถีชีวิต เกษตรกรเขาก็ราคาก็ ได้ยินว่า8 บาทบ่
ใช่แล้ว
แต่ว่าก็ทางนี่เพิ่นบ่ค่อยเฮ็ดขายปานใดดอก
หน้าเขาบ่หลายเนาะ
แม่นฝากเด้อครับเด้อฝาก ผู้ นั่นผู้นั่นผู้ใหญ่ผู้โต ราคาเขาก็เบิ่งได้เด้อ เอาอยู่นี่ก็ฝากส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ